สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน คืนนี้ผมมีข่าวที่น่าตื่นเต้นมากๆ จากค่ายรถจักรยานยนต์ระดับโลกอย่าง Triumph มาอัปเดตให้ฟังก่อนนอนกันครับ Triumph เขาไม่ได้ทำแค่รถบิ๊กไบค์ใหญ่ๆอีกต่อไปแล้วนะครับ ตอนนี้เขาได้เปิดตัวกลุ่มผลิตภัณฑ์ใหม่ล่าสุดสำหรับนักบิดรุ่นจิ๋ว นั่นก็คือ Triumph TXP Range ซึ่งเป็นมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าสำหรับเด็กโดยเฉพาะ โดยร่วมมือกับ OSET ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านรถไฟฟ้าเด็กอยู่แล้ว ทำให้เรามั่นใจได้เลยว่า ทั้งคุณภาพและความปลอดภัยนั้นจัดเต็มแน่นอนครับ TXP มีให้เลือกถึง สี่ รุ่น ตามช่วงอายุ รถ TXP Range ถูกออกแบบมารองรับการเติบโตของเด็กๆ ตั้งแต่เริ่มต้นไปจนถึงการฝึกซ้อมขั้นสูงเลยนะครับ โดยมีทั้งหมด สี่ รุ่นหลักๆ ให้เลือกดังนี้ TXP สิบสอง สำหรับเด็กเล็กอายุ สามถึงห้า ปี TXP สิบหก สำหรับเด็กอายุ ห้าถึงเจ็ด ปี TXP ยี่สิบ สำหรับเด็กอายุ เจ็ดถึงสิบ ปี และ TXP ยี่สิบสี่ สำหรับเด็กอายุ สิบ ปีขึ้นไป ฟีเจอร์สุดเจ๋ง ขี่ได้ สอง สไตล์ในคันเดียว จุดเด่นที่สุดของ TXP คือการออกแบบ สอง in หนึ่ง ที่สามารถปรับเปลี่ยนโหมดการขับขี่ได้อย่างรวดเร็วครับ Explore Mode สำหรับการขับขี่แบบนั่งทั่วไป สไตล์ออฟโรดให้เด็กๆสนุกกับการผจญภัย Trial Mode สำหรับการขับขี่แบบยืน เพื่อฝึกทักษะการทรงตัวและการควบคุมรถ ซึ่งเป็นพื้นฐานสำคัญของการขับขี่มอเตอร์ไซค์เลยครับ เรียกได้ว่าซื้อคันเดียวได้ประโยชน์ถึง สอง แบบ ทั้งขี่สนุกและได้ฝึกทักษะไปพร้อมกันเลยครับ ความปลอดภัยระดับพรีเมียม เรื่องความปลอดภัย Triumph ก็ใส่ใจเป็นพิเศษเลยนะครับ เพื่อนๆที่เป็นผู้ปกครองสามารถสบายใจได้เลย เพราะเขามีระบบควบคุมกำลัง และความเร็วของรถได้ ด้วยรหัส PIN card ทำให้เรากำหนดได้ว่า อยากให้รถแรงแค่ไหนตามลำดับ ทักษะของลูกหลานครับ นอกจากนี้ยังมีระบบตัดไฟฉุกเฉิน และชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ ยังกันน้ำได้อีกด้วยครับเพื่อนๆสำหรับเพื่อนๆที่สนใจ Triumph TXP Range คาดว่าจะเริ่มวางจำหน่าย ในช่วงครึ่งแรกของปี สองพันยี่สิบหก ครับ เตรียมตัวจัดไว้ให้ลูกและหลานของเพื่อนๆได้เลยนะครับสำหรับประเทศไทยต้องสอบถาม Triumph Thailand ได้เลยนะครับเพื่อนๆ แล้วเจอกันในคลิปหน้าครับเพื่อนๆ นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ